สวัสดีนะคะ พรีม รณิดา เตชะสิทธิ์นะคะ พรีมก็ เหมือนแอบติดตามแบบ MiX Magazine มาสักพักแล้วเหมือนกันค่ะ แล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสถ่ายปกด้วยก็รู้สึกดีใจมาก แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ แล้วก็สนุกมากด้วยแบบทั้งบรรยากาศทั้งชุดทั้งคอนเซปต์ทั้งทุกอย่างเลยค่ะ มันลงตัวหมดเลย ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ <laughs> อารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลาเลยเหรอคะก็จริงๆพีมก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นเลย จริงๆมันแค่แบบเราสนุกกับสิ่งที่เราทำเรา enjoy กับสิ่งที่กับทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรามีความสุขค่ะ ฉบับของพีมเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ AEC ก็คือการเปิดประตูให้กับเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยมาแนะนำสถานที่ในประเทศไทย แล้วก็ แน่นอนว่าคอนเซปต์ชุดเนี่ยมันก็มีความ glam มีความแบบเป็นทองที่มันเป็นเอกลักษณ์ของไทยด้วย ค่ะยังไงพีมขอฝาก ละครของพีมด้วยนะคะ ที่น่าจะ on air ปลายปีนี้นะคะ ชั่วโมงต้องมนต์นะคะ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะ เดือนประดับดาวค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยังถ่ายทำอยู่ แต่ว่าใกล้จะจบแล้วนะคะก็คือเสน่ห์รักนางซินนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ฝาก MiX Magazine ฉบับเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นปกของพีมเองด้วย แล้วก็ ชุดก็สวยเลิศเลออลังการมากไม่อยากจะพูดเลยค่ะ ต้องไปติดตามกันเอาเองนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ก็ยังได้ มีสถานที่สวยๆให้เห็นให้ติดตามกันด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ